สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ไปแคนาดากันครั้งแรกค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้นะคะเราก็ถึงสนามบินเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เตรียมจะขึ้นเครื่องนะคะ และต่อมานะคะ อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศตอนขึ้นเครื่องตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขึ้นเครื่องไปได้สักพักนะคะ แอร์โฮสเตสก็ได้นำอาหารมาให้เรา ก็คือกินไม่เป็นเลยค่ะ มันเป็นอาหารจีนนะคะ อันนี้มันเป็น China Airlines ค่ะ มีแต่อาหารจีน ก็จะมีผัดหมี่เหรอเขาเรียกผัดมาม่าอะไรที่อย่างหนึ่งแล้วมีไก่เนื้อหมู แล้วก็ผักค่ะ สิ่งที่อร่อยที่สุดก็คือขนมปังเลย อันนี้คือภาพบรรยากาศบนเครื่องบินนะคะ ก็คือแอร์หนาวสุดๆ พร้อมที่จะนอนนะคะ ง่วงมากค่ะ ตาก็จะปิดแล้วเพราะว่า ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะคะ ก็ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ก็อยากจะบอกว่าขนมอันเนี้ยอร่อยมาก อร่อย อยากให้ทุกคนได้ลองกิน อันนี้นะคะ บรรยากาศก็น่าจะถึงตอนที่ถึงแคนาดาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อากาศหนาวมากๆนะคะ ประมาณ ห้าองศาได้นะคะ เพราะว่าเราถึงตอนกลางคืน อันนี้ก็คือเป็นภาพบรรยากาศห้อง คือห้องดีสุดๆ ห้องดีมากเลยค่ะ ดีมาก คือเตียงนุ่มสุดๆไปเลยค่ะ ก็คืออยากจะนอนแล้ว ต่อมาก็เป็นห้องน้ำ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำนะคะ ดีมากค่ะ แต่น้ำเย็นมาก และแต่ดีที่เขามีที่ปรับน้ำให้มันร้อนนะคะ คือแบบโชคดีมาก อันนี้ก็คือเป็นภาพตอนที่ไปถึงนะคะ แล้วก็อันนี้ชุดที่ได้มา ก็จะเป็นสไตล์นี้ มีอากาศที่สดใส คือตื่นเช้ามาคือ fresh มาก อากาศเขาดีมาก บ้านเมืองเขาสะอาดสุดๆไปเลยค่ะ อันนี้นะคะ เราก็จะเดินทางไปเที่ยวกันนะคะ เป็นเป็นห้างแห่งหนึ่งจำชื่อห้างไม่ได้แล้วอะค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ก็คือเป็นลานสเก็ต คือสวยมาก ห้างนี้ใหญ่มากค่ะ แล้วก็ราคาสูงมากเช่นกัน
อันนี้ก็คือบรรยากาศห้างนะคะ คือสวยมาก เหมือนดิสนีย์แลนด์นะคะ
อ่ะ อันนี้เฉลยแล้วนะคะว่าเรามาทำอะไรกันที่แคนาดา เรามารำเผยแพร่ให้คนต่างชาตินะคะได้ดูนะคะ มาเป็นงาน festival ของเขา ซึ่งเขาได้ติดต่อเรามานะคะ เพื่อให้เราไปรำเผยแพร่ ฝรั่งก็ฮือฮากันอย่างมากนะคะ ชาวแคนาดาคือตื่นเต้นมากแบบเขาก็ไม่น่าจะเคยเห็นว่าวัฒนธรรมไทยมันเป็นยังไงการแสดงรำนะคะ อันนี้นางสุพรรณมัจฉากับหนุมานนะคะ ส่วนนี้ก็คืออาจารย์ของเรานะคะ ที่เป็นหนุมานของเรานั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะ อันนี้ตอนจับนางสุพรรณมัจฉา และนี่ก็คือการแสดงของประเทศต่างๆนะคะ เราในงานเนี้ย festival เนี้ย ก็คือจะมีหลายประเทศทุกประเทศเนี่ยมารวมกันแล้วก็แสดงโชว์ให้เราดู แล้วก็มีอาหารการกินให้เรากินนะคะ คืออร่อยมาก เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นโชว์ของประเทศ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นประเทศอะไรอะค่ะ โชว์เขานี่มีความเป็นเอกลักษณ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นประเทศเกาหลีนะคะ ก็คือจะเป็นพวกเต้น เพราะว่าเกาหลีเขาถนัดเต้นพวก cover dance ต่างๆนะคะ เนี่ย เออ ผิว ผิวมาก บอกเลยว่าจึ้งค่ะ อันนี้ก็ดีมากค่ะ สนุกมาก เป็นการแสดงโชว์ที่สนุกมาก คือแบบตราตรึงอยู่ในหัวใจของเราเลย คือไม่เคยเห็นนะคะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ต่อมานะคะอันนี้ก็บรรยากาศสนุกสนานกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คืออาจารย์ของเรานะคะ เสื้อน้ำตาลทั้งสองคนทั้งผู้หญิงและผู้ชายค่ะ สนุกกันใหญ่เลยนะคะ เราก็อยากเต้นนะคะ แต่เขินอยู่ค่ะตอนนั้นทำหน้าที่เป็นตากล้องที่ดีให้อาจารย์ทั้งสองคนนะคะ ต่อมานะคะเรามาที่อาหารกันบ้างดีกว่า อันนี้เป็นอาหารขึ้นชื่อของแคนาดานะคะ ไก่งวงนะคะ เป็นเหมือนสเต็กอะอร่อยมาก คืออยากกินอีกเลยนะคะ เป็นไก่คือมีความจุยซี่สุดๆไปเลย มีความแบบสุกแบบพอดีมากค่ะ แล้วอร่อยมาก น้ำซอสมันบดเข้ากันดีดี อันนี้ก็จะเป็นเครปนะคะ อร่อยสุดๆหลังจากจบงานนี้นะคะ ตอนเย็นนะคะ ก็ได้ไปกินบุฟเฟ่อาหารจีน ซึ่งก็งงเหมือนกันไปแคนาดาแต่ไปกินอาหารจีน อันนี้ก็คืออาหารนะคะ เป็ดปักกิ่งอร่อยมากค่ะ มีมันเป็นบุฟเฟ่อาหารจีนนะคะ แล้วก็มีพวกติ่มซำ อันนี้ทาโกยากิกับไก่ย่าง ไก่ทอด และอันนี้ก็คือได้รูปกลับมานะคะ อันนี้ในช่วงเช้า ในวันถัดไปนะคะ ร้านอาหารสุดหรู อันนี้คือโกโก้อร่อยมาก หอมหวาน เป็นเห็ดทรัฟเฟิล แล้วก็มีสปาเกตตี้นะคะ อันนี้ก็จะจืดๆนิดนึง อันนี้บรรยากาศร้าน มีขนมหวาน เบเกอรี่ต่างๆ เยอะแยะมากมาย อันนี้คือเราแต่งตัวนะคะวันนี้ ก็จะเป็นสาวญี่ปุ่นยืดใจนิดนึง แล้วก็เสื้อโค้ท อ่ะ อันนี้นะคะก็คือ บรรยากาศตอนที่เรากลับมาที่บ้าน นะคะ ก็คือไม่มีใครถ่ายรูปได้ถูกใจค่ะ ก็คือตั้งกล้องถ่ายเองเลยจบๆ อ่ะสะบัดผมเซ็ตผมหนึ่งที สวยแล้วจ้า เออ <laughs> อันนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศ เทือกเขาซึ่งสวยมาก ดีมาก อากาศไม่หนาวไม่เย็นจนเกินไปอะค่ะ อันนี้เราก็จะนั่งรถนะคะ ไปเที่ยวกันเข้าตัวเมือง ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสถานที่ที่ไม่สามารถบอกได้ว่ามันคือที่ไหนอะค่ะ พอดีมันไปเมื่อปีที่แล้วมันซึ่งมันนานมากก็ลืมไปบ้างนิดหน่อยนะคะ มันคล้ายพระราชวังนะ แบบ ฟีลคือแบบสวยเกินสวยจึ้งนะคะ แล้วก็ไปชมบรรยากาศกันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บัฟนะคะ คือ อากาศเย็นสุดๆ หนาวควันออกปากเลยค่ะ อันนี้น่าจะติดลบนะคะ แล้วก็มีการพายเรือคายักนะคะ ซึ่งราคาค่อนข้างสูงนิดหน่อย ก็เลยไม่ได้ไปพายนะคะ อันนี้ก็คือคนเยอะมาก เยอะสุดๆไปเลย นี่เราก็จะไปพักกันแล้วนะคะ ซึ่ง บรรยากาศเขาก็ดีบ้านเมืองเขาสะอาดมาก แล้วเราก็จะมาดูจุดชมวิวกันนะคะ ซึ่งเสียค่าเข้าค่อนข้างราคาสูงเลยทีเดียวนะคะ อันนี้กำลังเดินทางไปนะคะ ค่อนข้างไกลนิดหน่อยนะคะ ถึงแล้วนะคะนี่เลย ตอนแรกเราก็มาซื้อบัตรกันนะคะ นี่เลย Gallery Tower นะคะ ซึ่งสูงมากและบรรยากาศเหมือนกรุงเทพมหานครบ้านเรานี่เองนะคะ นี่เป็นไง เสียเงินขึ้นมาแล้ว ก็ไปให้สุดค่ะ ชมไปให้สุด น่าโทรมมากค่ะ เพราะว่ารีบตื่น นอนนอนพักน้อยนะคะ แล้วก็ยังเจ็ตแลกอยู่นิดหน่อย
เราอยู่ที่ คาลการีทาว กี่ดอล ยี่สิบเอ็ดดอลยี่สิบเอ็ดดอลถามว่าขึ้นมาทำอะไรบ้าง ถ่ายรูป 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 เดียว ถามว่าวิวสวยแหละ คุ้ม มากไหม ก็ถือว่าเหมือนขึ้นตึกมหานครไทยอ่ะ มันไม่ได้มีอะไร มันโชว์เรื่องแบบกระจก ก็ถือว่าอ่ะก็ไม่ต้องขึ้นตึกที่ไทยแล้วขึ้นตึกที่แคนาดาแล้วก็จบ
ต่อไปก็เป็นปาร์ตี้ตอนเย็นนะคะ ฉลองก่อนกลับไทยนะคะ เป็นปาร์ตี้ที่โอเคสุดๆไปเลย สนุกมากค่ะ อาหารก็น่ากิน น่ากินทุกอย่างเลยค่ะ และนี่ก็คือภาพอาหารนะคะ อร่อยมาก อร่อยสุดๆไปเลย แล้วก็มีผลไม้ แตงโม สับปะรดหวานมาก แล้วนี่ก็ไวน์นะคะ ก็คือไม่ได้กินหรอกค่ะ แค่ถ่ายไว้เฉยๆ มีคนกินนะคะ และเราก็ขึ้นเครื่องกลับกันแล้วค่ะ หลังจากส่งท้ายปาร์ตี้เรียบร้อยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมกันมาจนถึงขนาดนี้นะคะ แล้วก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย